ก็เริ่มไล่ไปครับสภาวะทางเข้า เดาว่าเป็นอะไร น่าจะเป็นไอร้อนยิ่งยวดแหละดูแล้ว ความดันเท่าไหร่นะ เขียนก่อน150กับ-10ใช่ไหม P เข้า150กับ ทางเข้า-10ใช่ป่ะ นี่น่าจะเป็นไอร้อนยิ่งยวดมั้งนะครับ ก็ลองไปเปิดสารไอ้นี่เป็นอะไรนะ R134A ใช่ไหม R134A R134A ที่เป็น superheated ใช่ป่ะ ลืมอุณหภูมิความดันไปแล้วเดี๋ยว150กับ-10โอเค150 -10โอเคไหม เราต้องการอะไรนะ enthalpy ใช่ไหม enthalpy ก็คือช่องที่3อันนี้ใช่ไหม 393.84 นะครับ เขียนไป ถัดไปก็เฮ้ยทำไมข้อนี้มันง่ายมั้ย สภาวะทางออก1,200กับ50เห็นตัวเลขแล้วก็เดาว่าน่าจะเป็นไอร้อนยิ่งยวดอีกเช่นกันนะครับ อันนี้มันเป็นน้ำยาแอร์เนาะอุณหภูมิขนาดนี้เป็นไอร้อนยิ่งยวดไปแล้วแหละ นะครับ ก็ ไปเปิดตารางเดิมนะครับ ความดันเท่าไหร่นะ2,000ใช่ไหม อ่ะเฮ้ย1,200ใช่ป่ะ1,200กับ50อ่ะ มันก็คือเท่านี้ใช่ไหม1,250 enthalpy ก็เท่านี้นะครับ 426.84 นะครับ สังเกต ทางออกมี enthalpy สูงกว่าทางเข้าใช่ไหม เพราะอะไร ทางออกมี enthalpy มากกว่าทางเข้าเพราะอะไรครับ เรามอง enthalpy ว่าเป็นอะไรนะ เรามอง enthalpy ว่าเป็นพลังงานในตัวของของไหลนะ โอเคไหม อันนี้ก็ถ้าพูดเป็นภาษา แปลไปอีกทีหนึ่งก็คือพลังงานในตัวของของไหลทางออกสูงกว่าพลังงานในตัวของของไหลทางเข้า ทำไมอ่ะ อุปกรณ์ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรนะ แล้วทำไมผมวาดอย่างนี้วะ ทำไมผมไม่วาดเข้าอย่างนี้แล้วออกอย่างนี้วะ วาดยังไงก็ได้นะ ขอให้เข้าใหญ่ออกเล็กอะนะครับ พลังงาน เอาของไหลมาใช่ไหมเข้าปุ๊บแล้วเราอัดมันใช่ป่ะอัดมัน ทางออกก็ต้องมีพลังงานสูงขึ้นสิก็คุณเอาพลังงานใส่เข้าไป โอเคไหม คิดแบบนี้เลยนะครับคิดแบบใช้นี่แหละธรรมชาติคิดไปเลยครับใช้สามัญสำนึกคิดไปเลยนะครับ แต่เวลาเราทำเราก็เช็คตลอดนะหมายถึงเวลาคุณเปิดตารางเงี้ยเฮ้ยใช่เปล่าวะโอเคทางออกต้องมีพลังงานสูงกว่าขาเข้าโอเคถูกต้องอะไรเงี้ย มันจะได้รีเช็คตัวเองตลอดเวลาเวลาเราทำเราจะได้รู้ตัวว่าทำผิดทำถูกนะครับ จากนั้นเหลืออะไรครับโอแทนค่าอย่างเดียวเลยเนาะ สบายมาก อ้าวอะไรนะ ข้อนี้แบบตรงไปตรงมาเนาะ สมดุลพลังงานก็เดี๋ยวลอกมาอีกทีนะ พลังงานเข้าคือเข้ามากับ ความร้อนแล้วก็เข้ามากับมวล ผมเขียนรวบได้ไหม อย่างนี้นะ ออกไปกับมวลแล้วก็ออกไปในรูปของงานใช่ไหม เท่ากับ dE by dt เป็น0ซึ่งความร้อนเนี่ยโจทย์ให้มาแล้วว่ามันเป็นความร้อนสูญเสียใช่ไหมลบ40ผมก็แทนตรงนี้เป็นลบ40กิโลวัตต์ ผมจะเอาหน่วยของสมการนี้เป็นกิโลวัตต์ทั้งหมดนะครับ m dot คือสิ่งที่โจทย์ถามenthalpy ก็ขาเข้าคือ393.84ใช่ไหมขาออกคือ 426.84 m dot ต้องออกมาเป็นบวกนะ ใช่ป่ะ ถ้า m dot ออกมาเป็นลบก็ตัวใครตัวมันใช่ป่ะอัตราการไหลมันจะเป็นลบได้ไงใช่ไหม ถูกไหม ก็เดี๋ยวลองดูว่าออกมาเป็นไง ส่วนงานเป็นเท่าไหร่นะ งานเข้าลบ150ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราแทนตรงนี้ก็ต้องแทนแบบนี้ อย่างนี้เก็ตไหม เครื่องหมายอย่าไปหลงกับมันนะครับก็ ตั้งหลักดีๆแล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไปนั้น m dot ออกมาเป็น กดเครื่องคิดเลข เราทำอะไรก่อนนะเนี่ยเราทำนอกวงเล็บก่อนได้ไหมลบ40เจอกับบวก150ก็เป็น110ใช่ป่ะ ถูกไหมครับเอา110ตั้งไว้ก่อนนะ เป็นบวกด้วยเนาะเป็นบวก110ใช่ไหม ตัวนี้กับตัวนี้เจอกันเป็นบวก110ใช่ไหมเดี๋ยวคุณย้ายข้างไปอีกก็เป็นลบ110ใช่ป่ะถูกป่ะแล้วเดี๋ยววงเล็บนี้ลบกันติดลบใช่ไหม ย้ายไปหารก็ลบลบเจอกันเป็นบวกก็โอเค m dot น่าจะออกมาถูกต้อง ก็ผมหาในวงเล็บก่อนนะ393.84ใช่ไหมลบด้วย426.84ได้ลบ33ก็เป็น110หาร33ใช่ไหม ก็ได้ เฮ้ย 3.333 อะไรนี้นะไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมต่อวินาที เฮ้ยทำไมข้อนี้มันจบเร็วเนี่ย ใช่ไหมจบแล้วนะ โอเคอันนี้คือคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็ให้รู้จักว่าหน้าตามันก็เป็นแบบนี้